สวัสดีค่ะ พบกับพี่มนในพี่มนเล่าเรื่องอย.นะคะ วันนี้พี่มนจะมาเล่าเกี่ยวกับสินค้ากลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่าอาหารในความหมายของอย.คืออะไรนะคะ ความหมายของอาหารหมายถึงวัตถุทุกชนิดที่เราใช้กิน ใช้ดื่ม ใช้อม หรือนำเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆก็ตาม หรือในรูปลักษณะใดๆก็ตามนะคะ แต่ไม่รวมถึงยาวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท และยาเสพติดนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ นอกจากนั้นอาหารยังหมายถึงวัตถุที่มุ่งหมาย สำหรับใช้หรือใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตอาหาร รวมถึงวัตถุเจือปนอาหาร สี และเครื่องปรุงแต่งกลิ่นรสต่างๆนะคะ หลังจากที่เรารู้ว่าโอเคสินค้าของเราเข้ากลุ่มอาหารแล้ว สิ่งที่ต้องรู้ต่อไปก็คือว่าสินค้าของเราเข้ากลุ่มอาหารใดของอย.นะคะ เนื่องจากอย.จะแบ่งกลุ่มอาหารออกไปสี่กลุ่มนะคะ อันได้แก่ หนึ่ง กลุ่มอาหารควบคุมเฉพาะ นะคะ สอง กลุ่มอาหารกำหนดคุณภาพมาตรฐานนะคะ สาม กลุ่มอาหารที่ต้องมีฉลาก และ สี่ กลุ่มอาหารทั่วไปนะคะ ที่เราต้องรู้ก่อนว่าสินค้าของเราอยู่ในกลุ่มอาหารประเภทใด เนื่องจากว่าเวลาที่เราจะยื่นผลิตอาหารหรือยื่นนำเข้าอาหาร เราต้องระบุ ว่าเราจะผลิตหรือนำเข้าอาหารกลุ่มใดด้วยนะคะ อันนี้เรามาดูรายละเอียดกันว่าอาหารแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้างนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คืออาหารควบคุมเฉพาะนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเฉพาะ เพราะฉะนั้นอาหารกลุ่มนี้ใช้สำหรับบุคคลเฉพาะกลุ่มนะคะ อันได้แก่ หนึ่ง นมดัดแปลงสำหรับทารก และนมดัดแปลงสูตรต่อเนื่องสำหรับทารกและเด็กเล็ก นะคะ สอง อาหารทารก และ อาหารสูตรต่อสูตรต่อเนื่องสำหรับทารกและเด็กเล็ก นะคะ สาม อาหารเสริมสำหรับทารกและเด็กเล็ก นะคะ สี่ อาหารสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก นะคะ และ ห้า วัตถุเจือปนอาหาร เห็นไหมคะ อาหารทั้งห้าตัว ห้ากลุ่ม ห้า ห้าสินค้าเนี่ยเป็นอาหารที่เฉพาะเจาะจงสำหรับกลุ่ม จึงอยู่ในกลุ่มอาหารควบคุมเฉพาะนะคะ อาหารกลุ่มที่สองก็คืออาหารกำหนดคุณภาพมาตรฐาน อันได้แก่ กาแฟ เกลือบริโภค ข้าวเติมวิตามิน ไข่เยี่ยวม้า ครีม ช็อกโกแลต ชา ชาสมุนไพร ซอสบางชนิด น้ำแข็ง น้ำนมถั่วเหลืองในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท น้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท น้ำปลา น้ำผึ้ง น้ำมันถั่วลิสง น้ำมันเนย น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว น้ำมันและไขมัน น้ำแร่ธรรมชาติ น้ำส้มสายชู เนย เนยแข็ง เนยเทียม เนยผสม เนยใส ผลิตภัณฑ์เนยเทียมและผลิตภัณฑ์เนยผสมนะคะ ผลิตภัณฑ์ปรุงรสที่ได้จากการย่อยโปรตีนของถั่วเหลือง เนย แยม และมาการเร็ตในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท อาหารกึ่งสำเร็จรูป น้ำเกลือปรุงอาหาร นมโค นมปรุงแต่ง นมเปรี้ยว ผลิตภัณฑ์ของนม ไอศกรีม เครื่องดื่มในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท อาหารในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท เครื่องดื่มเกลือแร่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร รอยัลเยลลี่ และผลิตภัณฑ์รอยัลเยลลี่นะคะ นี่คือกลุ่มอาหารกำหนดคุณภาพมาตรฐานนะคะ กลุ่มที่สามก็คืออาหารที่ต้องมีฉลากอันได้แก่ ขนมปัง ซอสในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท แป้งข้าวกล้อง ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ วัตถุแต่งรส วุ้นสำเร็จรูปและขนมเยลลี่ หมากฝรั่งและลูกอม อาหารพร้อมปรุงและอาหารสำเร็จรูปที่พร้อมบริโภคทันที อาหารฉายรังสี อาหารทั่วไปที่เป็นอาหารดัดแปลงพันธุกรรมหรือพันธุวิศวกรรมนะคะ นี่คือกลุ่มอาหารที่ต้องมีฉลากนะคะ และกลุ่มสุดท้ายก็คืออาหารทั่วไป อาหารทั่วไปก็คืออาหารที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มสามกลุ่มที่ว่านั่นแหละนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะได้แก่อะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็ได้แก่พืชและผลิตภัณฑ์ สัตว์และผลิตภัณฑ์ สารสกัดหรือสารสังเคราะห์จากพืชที่ใช้เป็นวัตถุดิบ สารอาหาร แป้งและผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์สำหรับทำอาหารชนิดต่างๆที่ยังไม่พร้อมบริโภค เครื่องปรุงรส น้ำตาล และเครื่องเทศนะคะ นี่คือกลุ่มอาหารสี่กลุ่มของอย.อย่างที่พี่มนต์บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเราต้องรู้ก่อนว่าสินค้าของเราอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ เนื่องจากเวลาที่เราจะยื่นขอผลิตอาหารหรือจะขอนำเข้าอาหาร ต้องระบุในใบคำร้องด้วยว่าเราจะผลิตหรือนำเข้าอาหารกลุ่มใดนะคะ ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วแล้วก็แล้วรู้สึกว่ายังไม่สามารถจำแนกได้ว่าอาหารของตัวเองเนี่ยอยู่กลุ่มไหนไม่เป็นไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่มนต์จะมาตอบให้นะคะ วันนี้ถ้าดูเพจของพี่มนต์แล้วถูกอกถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พี่เพจพี่มนต์เล่าเรื่องอย.ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ